เรามาดูกันว่า influ ในงาน iCreator เนี่ยจะทายชื่อซีรีส์วายถูกไหม ไปดูหนึ่งวันนี้เราอยู่กับหมอตังนะครับผม
สวัสดีครับผม
อ่ารักนี้ไม่มีถั่ว
ถั่วต้มก็แบบรักนี้ไม่มีถั่วต้มรักนี้อาจจะยังไม่ถูกใจอะไรแบบนี้หรือเปล่าครับ
ถั่วต้มอาจจะยังโอเค
สรุปชื่ออะไรฮะเนี่ย
ถั่วฝักยาว
โอ้โหเหรอฮะ
จิ้นนายกลายเป็น
จิ้นนายกลายเป็นฉัน
เฮ้ย
ใช่ไหมฮะ
ถูกต้อง
เฮ้ยจริงหรือเปล่า
จริง
อ้าว
นับสิบจะ
นับสิบจะไปหาแล้วนะรีบซ่อนเดี๋ยวนี้
อ๋อ รีบซ่อน อาจจะยังไม่ใช่ นับสิบจะจูบ
เขินเลยนะครับ
แฟนผมเป็นประธาน
แฟนผมเป็นประธานชมรมหมากรุกอะ
ใกล้เคียงใกล้เคียง
แฟนผมเป็นประธานนักเรียน
เฮ้ย ถูกต้อง
ไอ้โอ้โห
อุ้ย
ใช่
ยอดโอเค
อันนี้ดูมังงะบ่อยไง
อ่า
น่าจะมาประมาณแนวนี้ใช่ใช่ฮะ
สายเดียวกันสายเดียวกันสายเดียวกัน
เอาทายกับผมเลย
อ่ะมาเลือก
ทายทายทายชื่อทาย
อะไรวะ
มา
ชื่อซีรีส์
สามสิบยัง
อ่ะเอาคุณก่อนนะ
แจ๋วไง
ซีรีส์วายนะ
ซีรีส์วายสามสิบยังสามสิบยังจูอ่ะ
โอ้โห
อ้าวก็ซีรีส์วาย
เฮ้ยสามสิบยังไม่ถึงเลยที่จริงผมมาแค่สิบสี่
อ่า
นี่
มันยาวไปเปล่า
เอาเหรอเอาชื่อมันต้องเป็นอย่างเงี้ย
อ๋อ
สามสิบยังซิง
อ๋อยังสิงครับ
อ๋อสามสิบยังซิง
ยังซิงยังซิงไหม
ฮะ โอ้โหไม่น่าถามนะ
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่
แฟนที่ทันตแพทย์ส่วนใหญ่
แนะนำ
เฮ้ย ถูกต้อง
เออไม่เคยเฮ้ยแปรงฟันบ้างไหมเนี่ย
เฮ้ย ไอเชี่ยเหมือนเหมือนด่ากูปากเหม็นเลย
ใครรู้ชื่อซีรีส์วายเรื่องไหน คอมเมนต์บอกหน่อย